สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับผมในวันนี้ก็อยู่กับผม SeeKer TV อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับผมก็อยู่เกม Ragnarok Origin นั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวสมุไรมาแย่งซีนเลยกูเนี่ย <laughs> โอเค ซึ่งในวันนี้นะผมจะมาทำการทดสอบเซตนะครับอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งผมจะใช้เซตสวมใส่นะครับผมนะเป็นเลเวล80นะครับแล้วก็ใช้อาวุธเป็นเลเวล70นะดูว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่านะหรือว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่านะครับผมนะฮะซึ่งเซตในที่นี้คือผมจะใช้เซตแดงนะครับผมนะเป็นเซตแบบ strength นะครับผมนะก็แบบค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับผมนะก็จะแบบว่ามีเอฟเฟกต์พ่วงนะฮะหรือว่าเอฟเฟกต์พิเศษนั่นเองนะถ้าใส่ combo นะก็จะทุกๆ1STR นะครับจะเพิ่ม 2 แต้มของ ATK นั่นเองนะก็คือแบบว่าแรงมากๆเลยนะครับผมเนาะซึ่ง แล้วผมก็จะมาใส่อาวุธตัวนี้นะครับผมนะเป็นแบบว่า Sandstorm นะครับผมนะของเลเวล70 นั่นเองนะครับผมนะฮะอาวุธเล่มนี้นะครับผมนะจริงๆมันก็แบบ damage ก็ไม่ได้เวอร์นะขนาดนั้นหรอกนะฮะแต่ว่าที่เราต้องการนี่ก็คือ Attack Speed นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เป็น Sandstorm นะครับผมนะคือ มีดนี้เอ้ยไม่ใช่มีด <laughs> อาวุธนี้นะครับผมนะไม่ใช่อาวุธดิเชี่ยเลยของกูเนี่ยของเสริมใส่อันนี้นะครับผมนะก็คือแบบบวก strength นะฮะบวก damage นะฮะแล้วก็มีดบวกความเร็วในการโจมตี เรามาดูดีกว่าว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับผมนะที่ผมใส่เซตปัจจุบันก็คือแบบเป็นเซตแบบเน้นความเร็วในการโจมตีนะเพราะว่า attack speed ผมไม่ค่อยมีนะครับผมนะเพราะว่าผมขี้เกียจกินยาถ้ากินยามัน boost ยายังไงมันก็ถึงเว้ยเพราะว่า ก็มัน boost อะเนาะมันเราใช้ ตังค์เพื่อซื้อมันสายมันค่อนข้างจะเปลืองมากนะครับดูผมตอนนี้ขนาดไม่ได้กินยาแทบไม่ได้กินยานะตังค์เหลือ5 ล้านกว่านะครับไหนจะออฟเมลไหนนู่นนี่นั่นนะผมก็อย่างที่บอกนะผมไม่ใช่สายเติมนะครับผมนะที่แบบว่าจะยัด ตังค์แบบอะไรอย่างนี้ได้นะครับผมเนี่ยผมเห็นแบบคลิปที่แล้วมีคนคอมเมนต์เยอะมากทำไมมันจะไม่ถึง AFPD 500วะอะไรใส่เซตแดงมึงแค่กินยากินนู่นกินนี่ไอ้เหี้ย คือแค่นี้ตังค์กูก็จะไม่มีแล้วเพื่อนอะไรประมาณนี้ get ป่ะคือ get feel ผมว่านะครับผมนะไอ้เหี้ย มึงให้กูมา buff ตลอด24ชั่วโมงกูไม่จนพอดีอ่ะมันแค่นี้ก็จนแล้วนะจริงๆอ่ะแม่งไม่มีจะแดกละ <laughs> โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะเข้าเรื่องดีกว่าเนาะเรามาลองเดี๋ยวผมจะ ให้ดูนะครับผมว่า AFPD เซตนี้มันเท่าไหร่นะครับผมนะแล้วเราเปลี่ยนไปเซตแดงกับมีด Sandstorm เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับผมนะโอเคซึ่งเดี๋ยวผมจะลองดูนะคือโดยการทดสอบผมจะถอดการ์ด Stem Bomb นะเพื่อแบบไม่ให้ damage มันแกว่งนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเลยแล้วกัน โอเคตีสักพักให้เฟืองมาทำงานแล้วก็กด reset ผมจะตีประมาณสัก1 นาทีนะครับผมนะฮะไม่นานเกินไปแล้วก็ไม่ช้าเกินไปนะครับผมนะฮะ ก็แบบพอดีพอดี ผมจะไม่ตี ไม่คว้างพิษกันละกันนะเดี๋ยว damage มันแกว่งก็ตอนนี้ผมตีเบิ้ลนะฮะก็ไม่ใช่ตีเบิ้ลเลยตอนนี้ผมคีประมาณ 18,000 19,000นะครับผมนะทำไมมัน damage มันแกว่งอย่างว่าผมเหมือนผม เห็น12,000ได้ปะน่าเป็นของซามูไรนะผมว่าไม่รู้เหมือนกัน ผมอยากจะใส่ ตัวอื่นนะ เพราะว่า อยากจะถอดเหมือนกันวะ ใช่ไหม ถอดไหม ไม่เป็นไร เราดูด้วยตาเปล่าก็น่าจะแยกแยะออกอยู่มั้งไม่รู้อะ โอเคฮะ40 วิละตอนนี้ 15 วิ โอเคนะครับผมนะตอนนี้เลขออกมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ใช่หวยนะครับผมนะก็ตอนนี้ damage ทั้งหมดนะก็ประมาณ13 ล้านนะครับผม256,000นะ223นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ damage ต่อวินะครับผมนะก็220,000นะครับ937นั่นเองนะครับผมนะผมจะทำการแคปหน้าจอนะครับผมนะฮะ เพราะว่าผมขี้เกียจจำนะครับผมนะอุ๊ย โอเคเดี๋ยวผมทำการไปเปลี่ยนเซตก่อนกันละกันนะครับผมนะฮะซึ่งมันมีหลายอย่างมากนะที่ผมต้องทำนะก็คือแบบว่าต้องทำแบบให้คีย์มันติด 100% ด้วยนะครับผมนะเพราะว่ามีดนี้มันก็ค่อนข้างที่จะแบบติด 100% นะเพราะว่ามีดคีย์เนาะเดี๋ยวต้องรอดูนะว่ามันทำยังไงได้บ้างนะฮะ โอเคฮะตอนนี้คือผมได้ทำการเปลี่ยนมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะนี่ครับผมนะก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมโกงงานการ์ดนะแต่ว่าข้อเสียคือผมยังไม่ได้ modify อาวุธนี้นะเอ้ยเดี๋ยวผมไป modify เลยก็แล้วกันเนาะ ไหนๆก็มาแล้วแบบว่าเอามันให้สุดเลยก็แล้วกันนะครับผมนะเพื่อจะได้แบบดูวัดกันตรงๆไปเลย เชียวโหมาดิกูมี100 กว่าแปนนะ โอเคผมจะเน้นไปทางด้านจริงๆมันจะเน้นได้2อย่างนะครับผมนะสำหรับสาย auto red cut นะก็ normal attack ก็ได้นะหรือว่า auto red cut ก็ได้นะครับผมนะฮะก็ ค่าอะไรมันได้2แบบนะแล้วแต่เราจะเอาเลยนะครับผมนะแต่ว่านี้ผมจะเอาnormal attack กันแล้วกันนะครับผมนะเมื่อกี้มันเบาไปหน่อยคือผมจะเอาสีทองอะ ไม่ใช่สีทองดิสีอะไรวะสีม่วงอะ บัฟม่วงที่โอ้โหดวงกู โอเค 100% ละโอเค control Venom Knight อุ้ย ได้อยู่นะเชี่ย ไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ รัวๆเลย อุ้ยโอ้รอบนี้มาอุ้ยโหมาแต่ว่ามันแบบ 1.5 ดูผมขอหาสัก 2% นะครับผมนะทุกคน โอเคตอนนี้ผมหาได้แล้วนะครับผมนะ normal attack 2% นะครับผมนะก็ถือว่าดีนะครับผมนะ190เหมือนกันเลยป่ะอุ้ย damage ไม่ห่างกันมากแต่ว่า 2.2 2% เท่ากันเลยนะครับผมนะก็โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูดีกว่านะครับผมนะสำหรับ damage เนาะ โอเคฮะซึ่งสำหรับ stat นะครับผมนะก็ยังเป็น AGI 99อยู่นะเดี๋ยวจะมีทดลอง strength 99ด้วยนะครับผมนะว่าอันไหนมันแรงกว่ากันนะครับผมนะคือแบบเซตที่เป็นเซตมาใหม่เขาไม่ใช่เซตมาใหม่เป็นเซตที่แบบเราเพิ่งทำนะครับผมมันก็เลยแบบว่า เราต้องหาจุด balance ก่อนนะครับผมคีผมไม่รู้ว่าจะติดคี100%เลยหรือเปล่านะครับผมนะตอนนี้คือคีผมมีเท่าไหร่เองเนี่ย คีผมมี30นะครับผมนะก็ค่อนข้างน่าจะพอได้อยู่นะโอเคเดี๋ยวลองดู พูดน้องเพลงนะครับผมเนี่ย โอเคครบละ อุ้ยติดคีก็พอๆกันเลยป่ะ17,000 18,000นะครับผมนะแต่สังเกตดูนะมันไม่ค่อยติดคีเลยนะครับผมนะก็ คีผมถ้ารวมเฟืองไปด้วยแล้วก็ 70% เองนะครับผมนะแต่ว่า Attack Speed คือแบบขึ้นมา478ถือว่าดีนะไอ้เหี้ย คือเร็วมากอ่ะทุกคน โอเคนะครับผมนะลองดูกันว่ามันจะไหวหรือเปล่า ถ้าผมไปบิวคีมาให้ดีกว่านี้ผมว่าน่าจะดีว่ะ โอเคตอนนี้ผ่านไป30วิแล้วนะครับผมนะคือแบบว่า damage ต่อวินี่ดูเหมือนจะแรงกว่าด้วยปะทุกคน โอเคฮะ ถ้าผมบิวคีด้วยคนนี้ผมว่าน่าจะดีเอ้ยมันเอ้ยเหมือนมันจะโอเคนะไม่ได้แย่นะทุกคนเดี๋ยวรอดูก่อนนะครับผมนะเพราะว่าผมก็จำเลขตอนแรกไม่ได้แล้วนะครับว่า damage รวมเท่าไหร่โอเค โอเคนะครับผมนะ stop ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเอ๊ะเหมือน damage ทั้งหมดจะลดปะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาลองเปรียบเทียบกันดูนะครับผมนะฮะซึ่งเชี่ยคือมัน damage มันต่างกว่าทุกคนนะครับผมนะฮะอันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับผมนั้นเป็นเซตของอาวุธ80นะครับผมนะฮะใช่ป่าวว่าเดี๋ยวดูนะ อันนี้มัน14ล้านใช่ป่ะ14ล้าน ใช่นะครับผมนะเดี๋ยวผมจะเขียนให้เห็นชัดเจนกันเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าผมขี้เกียจตัดต่อนะครับผมนะอันนี้เป็นอาวุธ70ก็แล้วกันนะครับผมนะ เลเวลนะครับผมนะ70นะครับผมนะโอ้เหี้ยอะไรมือกูและนี่ก็เป็นแบบ เลเวล80นะครับผมนะอาวุธ นะฮะอันนี้มีดคีนะครับแล้วก็อันนี้เป็นมีด Sandstorm นะครับผมโดยการบวกเซตแดงนะครับผมนะบวก แดงอ่ะอุ้ยเฮียเลยไม่ทันอ่ะแดงก็แล้วกันอ่ะสีแดงอ่ะเนี่ย <laughs> กู บักง่ายชิบหายเลยกูเฮ้ยดูดิทุกคนคือ damage มันห่างกันไปแบบ1 ล้านเลยนะครับผมนะดูดิคือแบบว่าฝั่งซ้ายนะเซต80นะครับผมนะก็คือ13,200,000นะครับผมนะ50,000นะแต่อันนี้ก็แบบฝั่งขวานะครับอาวุธ70บวกเซตแดงนะครับผมนะก็บวก14 ล้านเลยนะครับ14,200,000เลยนะครับผมนะก็คือแบบ ห่างกันแบบเกือบล้านอ่ะหรือเป็นล้านเลยก็ได้นะครับผมนะดูดิเชี่ยมันโอ้ย อุ้ยน่าสนใจว่ะเซตนี้ <laughs> โอเคนะครับผมนะเรามาดู damage ต่อวิกันบ้างดีกว่านะครับผมนะ damage ต่อวิของฝั่งซ้ายนะเป็น damage เท่ากับ 220,000นะฮะ937นะครับผมนะฮะแต่ฝั่งขวานะครับผมนะก็เป็นอาวุธเลเวล70บวกเซตแดงนะครับผมนะก็ เป็น236,672นั่นเองนะครับผมนะก็คือแบบต่างกัน10,000นะครับผมนะ13,000เอ้ย16,000เลยด้วยซ้ำ ดูดิ เอ้ย แต่เปอร์เซ็นต์มัน อ๋อไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว <laughs> ผมก็รู้มันไม่เกี่ยวมันเปรียบเทียบกับสัตว์เลี้ยงนะครับผมนะ <laughs> ตอนแรกผมตกใจทำไมเปอร์เซ็นต์มันนี่มัน777.91วะนี่มัน7.95เอ้ย75วะอะไรอย่างงี้ มันไม่เกี่ยวนะครับผมนะเฮ้ย น่าสนใจว่ะทุกคนนะครับเซตนี้นะครับผมนะก็คือแบบผมมองว่ามันก็ใช้ได้นะครับผมไม่ได้แย่ว่ะทุกคน สำหรับใครที่แบบว่า เขาเรียกอะไร <laughs> มันก็ไม่เชิงอ่ะคือมันแล้วแต่บิวอ่ะแต่ว่าเซตผมเนี่ย ผมว่าเซตผมเนี่ยมัน DPS มันเพิ่มขึ้นเพราะว่า ผมมีเฟืองนะครับผมนะมีเฟืองสำหรับเนี่ย ค่อนข้างจะดีนะตีเร็วเพิ่มขึ้นอีกแล้วก็ Jump Slash นะครับผมแล้วก็Aftershock นะครับผมนะฮะก็เลเวลแบบเลเวล7เลยป่ะนะครับผมแล้วก็จะบวกแบบ40เลยนะบวกคี40เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่า ไม่มีอันนี้นะครับผมนะฮะเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีแบบ Aftershock ก็ค่อนข้างที่ลำบากหน่อยก็แล้วกันนะครับผมนะคือถ้ามันไม่มี Aftershock มันก็แบบติดคียากอะเอาง่ายๆนะครับผมนะคือแบบว่าถ้าเราเปลี่ยนอะมันก็ค่อนข้างที่จะต้องเสียคีนะครับผมนะเพราะว่านี่คีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมบวก6เลยนะเนี่ยบวก6อีกก็เพิ่มมาอีก5นะครับผมแล้วก็บวก10เพิ่มขึ้นมาอีก5นั่นเองก็คือแบบ มันเราจะเสียคีค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าตัวผมมันมี เฟืองนะก็ไปหาทางด้านออฟแมวน่าจะไหวนะครับผมนะผมว่าดูดิแต่ว่าออฟแมวนี่ของผมเป็นแบบทางด้าน Fighting Spirit นะเดี๋ยวก็อาจจะเน้นไปทางด้าน ก็เลยคินะครับผมนะหาคิสักอันนึงก็ยังดีนะครับผมในอันนี้เป็นแค่เวล2จีอยากได้3อ่ะเดี๋ยวจะหาเปลี่ยนจากอันนี้นะครับผมเนาะโอเคเอาไว้สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนกันละกันนะแต่ช่วงนี้ผมอาจจะใช้มีดนี้ไปก่อนกันละกันเพราะว่ามัน DPS มันดีกว่ามีดเก่าของผมอะเนาะอันนี้ขนาดแบบไม่ติดคี100%นะถ้าทำให้มันติดคี100%ผมว่ายังไงมันก็แรงกว่าวะนะครับผมนะโอเคเอาไว้สำหรับคลิปนี้นะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมนะผมไม่ได้มาแนะนำนะว่าเซตนี้มันดีนะครับผมนะคือผมให้ทุกคนเนี่ยเอาไปดูนะเพื่อเป็นแบบอย่างนะครับแล้วก็แบบว่าไปตัดสินใจกันเองนะครับผมนะเป็นต้นแบบพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าเอ๊ะมันดีหรือเปล่ามันเล่นปรับมาเปลี่ยนใช้กับตัวละครเราดีหรือเปล่าผมไม่ได้มาแนะนำเลยนะครับผมนะสังเกตชื่อคลิปได้ผมไม่ได้มาไกด์ผมไม่ได้มาอะไรเลยนะฮะอย่าเข้าใจผิดเนาะเพราะว่าก็ยังมีอีกหลายคนนะที่แบบว่าเล่นแอดแล้วแบบโหดกว่าผมอีกตั้งเยอะผมก็ไม่มีแบบไม่มีหน้าไปแนะนำใครหรอกนะครับผมนะ ดูตัวผมดีเฮียยังงี้งองอยู่เลย <laughs> โอเคฮะบายผมเจอกันในคลิปหน้านะครับผมบาย